รับชมข่าวภาคเหนือกันต่อครับเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่า 4 คันเข้าฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้กองยางรถยนต์เก่าที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นานกว่า 1 ชั่วโมงนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเกิดเพลิงไหม้ยางรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ที่เป็นยางเก่าใช้งานแล้วและเป็นกองขยะทิ้งไว้จำนวนมากบริเวณแคมป์คนงานภายในบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของพ่อตาอดีตนักการเมืองชื่อดังบริเวณพื้นที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้ไฟลุกลามและเกิดกลุ่มควันจำนวนมากและยังมีกลิ่นเหม็นโดยกลุ่มควันสามารถมองเห็นไปถึงตัวเมืองเชียงใหม่ระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระดมรถน้ำดับเพลิง 4-5 คันเข้าฉีดน้ำดับไฟด้วยความยากลำบากเนื่องจากเป็นยางรถบรรทุกใช้เวลานานเกือบชั่วโมง กว่าจะควบคุมได้แต่ต้องใช้น้ำเลี้ยงไว้ตลอดเกรงว่าจะลุกไหม้ขึ้นอีกครั้งพร้อมทั้งนำรถแทรกเตอร์ปรับพื้นที่บริเวณรอบๆป้องกันการลุกลามไปติดป่าละเมาะในบริเวณใกล้เคียงเจ้าหน้าที่สายตรวจสถานีตำรวจภูธรหางดงเปิดเผยว่าเหตุดังกล่าวอาจเกิดขึ้นจากคนงานเผากองขยะที่อยู่ใกล้กันแต่ลุกลามไปติดยางรถบรรทุกเก่าที่กองทิ้งไว้ห่างกันไม่ถึง 5 เมตรจนลุกลามและเกิดกลุ่มควันจำนวนมากและไม่สามารถดับได้ต้องประสานรถน้ำดับเพลิงเข้ามาดับไฟประกอบกับสภาพอากาศร้อนจัดแต่ไม่มีทรัพย์สินอื่นๆเสียหาย